ค่ะแลบที่ 4 เรื่องการสอบถามข้อมูลจาก Navigation Tool นะคะ แล้วก็เปิดชั้นข้อมูลที่เราต้องการเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็ไปที่เครื่องมือ Navigation ค่ะ ไปที่ Identify คลิกที่ชั้นข้อมูลนะคะ ก็จะปรากฏข้อมูลที่เราต้องการทราบมาค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ต่อไปไปที่เครื่องมือ go to xy ค่ะ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างให้เราเติมค่า xy ที่เราต้องการทราบค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงข้อมูลเฉพาะที่เราเลือกนะคะ Definition Query ค่ะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Property ค่ะ ก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ไปที่ Query Builder ค่ะ ก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ค่ะ เราจะเลือกหาอำเภอสังขละบุรีนะคะ เราจะใช้สูตรไปที่ name แล้วก็ไปที่ get unique value ค่ะ ก็จะโชว์อำเภอต่างๆ ให้เราเลือกมานะคะ ก็กดเท่ากับหาอำเภอสังขละบุรีค่ะ กดโอเค apply โอเค ก็จะโชว์อำเภอสังขละบุรีให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะเลือกดู2อำเภอนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ name แล้วก็เท่ากับ เราจะหาอำเภอสังขละบุรีและอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ สังขละบุรี แล้วก็ อค่ะ แล้วก็ name เท่ากับอำเภอศรีสวัสดิ์ กดโอเค กด apply โอเค ค่ะ แล้วก็จะโชว์หน้าต่างให้เราดูว่า 2อำเภอที่เราเลือกไปเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการสอบถามข้อมูลโดยใช้ select by attribute นะคะ และภาษา SQL ค่ะ แล้วก็ remove ข้อมูลออกไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็คลิกที่ lab 11 ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกที่ชั้นข้อมูล world นี่ค่ะ แล้วก็เอา country เข้ามาค่ะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนะคะค่ะ ไปที่ Open Attribute Table ค่ะ ก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ให้เราดูค่ะ เราจะทำการใช้เครื่องมือ Select by Attribute นะคะ มีด้วยกัน 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 Table Option ค่ะ เราเลือกที่ Select by Attribute นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกตัวนี้ได้เลยค่ะ วิธีที่ 2 ค่ะ ตรงนี้ค่ะ select by attribute ค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ ไปที่ selection แล้วก็ select by attribute ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะมาใช้เครื่องมือ attribute กันนะคะ ไปที่ select attribute ค่ะ by attribute เราจะใช้สูตรนะคะ ไปที่ country name ค่ะ แล้วก็เท่ากับค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ United Kingdom ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กด apply ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะโชว์แบบนี้ให้เราดูนะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้ ต่อมาเราจะทำการหาประเทศที่มีมากกว่า 10 พื้นที่มากกว่า 10 ล้านกิโลเมตรนะคะ โดยใช้สูตรนี้ค่ะ SQKM Country นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า พิมพ์ 10 ล้านค่ะ ค่ะ แล้วก็กดที่ Apply ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลที่เราต้องการทราบนะคะ ต่อมาเราจะใช้ like นะคะ like มีอยู่ 2 รูปแบบค่ะ คือ like และ not like ค่ะ การใช้ like ค่ะ คล้ายกับเท่ากับ แต่ like จะใช้ค้นหาบางส่วนของข้อความค่ะ 1 ตัวอักษรหรือการค้นหาตัวอักษรไม่มีตัวอักษรค่ะ การใช้ like กับเท่ากับนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะ เราจะต้องการหาประเทศที่มีคำนำหน้าด้วย ch นะคะ สูตรคือ ไปที่ country name ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ like ค่ะ ฟันหนูค่ะ ค่ะ แล้วก็ ch เปอร์เซ็นต์ค่ะใส่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟันหนูค่ะ C ต้องเป็นตัวใหญ่นะคะ นี้กด apply ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏประเทศที่มี ch นำหน้านะคะ มี 4 ประเทศค่ะ ต่อมาจะเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลนะคะ ส่วนใหญ่ใช้ในการสอบถามข้อมูลตัวเลข และใช้ในการสอบถามข้อความตัวอักษรแบบเรียงลำดับได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราต้องการหาประเทศที่ไม่ใช้สกุลเงินดอลลาร์นะคะ สูตรก็คือ CURR ไทยนะคะ ลบออกก่อนค่ะ CURR ไทยค่ะ แล้วก็ ฟันหนูค่ะ ใส่เครื่องหมายนะคะ แล้วก็ฟันหนู แล้วก็ ดอลลาร์ค่ะ ฟันหนู แล้วก็กด apply ค่ะ ก็จะโชว์ประเทศที่ไม่ใช้สกุลเงินดอลลาร์ให้เราเห็นนะคะ ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ เราจะใช้ not ค่ะ แล้วก็ใช้ not นำหน้าค่ะ not แล้วก็ไปที่ CUR Type ใส่ like ค่ะ ฟันหนู แล้วก็ ดอลลาร์ ฟันหนู แล้วก็กด apply ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ ต่อมาเราจะค้นหาประเทศที่มีมากกว่า 20 ล้านคน และประเทศที่ไม่มีทางออกทางทะเลค่ะ ค่ะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ ไปที่ Pop Country ค่ะ ค่ะ Pop Country ใส่เครื่องหมายมากกว่า ตามด้วย 2 ตามด้วย 20 ล้านค่ะ ค่ะ แล้วก็ or landlocked นะคะ ค่ะ แล้วก็ เครื่องหมายเท่ากับ ฟันหนู y ตัวใหญ่ค่ะ ฟันหนู ก็กด apply ค่ะ ก็จะโชว์ประเทศที่มีประชากร 20 ล้านคน และไม่มีทางออกทางทะเลนะคะ ประชากรที่มีมากกว่า 20 ล้านคนค่ะ มี 85 ประเทศค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะค้นหาประเทศที่ไม่ใช้สกุลเงิน ขึ้นต้นด้วยตัว B โดยมีประชากรมากกว่า100 ล้านคนค่ะ โดยใช้สูตรนี้ค่ะ ไปที่ CURR Type ค่ะ ใส่เครื่องหมายนะคะ ฟันหนูค่ะ ตัว B ตัวใหญ่ค่ะ ฟันหนู and แล้วก็ใส่ Pop Country ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า 100 ล้าน ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏประเทศที่ไม่ใช้สกุลเงินขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วก็มีประชากรมากกว่า100 ล้านคนนะคะ ปรากฏแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดชั้นข้อมูลออกไปหมดเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาทำการใช้ select by location ค่ะ แล้วก็ข้อมูล armphone ขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะ ไปที่ทานค่ะ ทาน Village ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราจะทำการคลิกที่ location นะคะ location ค่ะ แล้วก็ select by location ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาค่ะ และทีนี้เราสมมติว่าเราต้องการค้นหาข้อมูลหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ระยะ 100 เมตรจากถนนนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่หน้า Village ติ๊กถูกที่หน้า Village ค่ะ แล้วก็ตรงที่ Source Layer นะคะ เป็นทานค่ะ ค่ะ ติ๊กถูกที่ Apply ค่ะ ทีนี้เราต้องการหาหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในระยะ 100 เมตรนะคะ จากถนน แล้วก็ใส่ 100 เข้าไปค่ะ 100 ค่ะ ทีนี้ก็กด Apply ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏแบบนี้นะคะ จุดสีฟ้าคือตำแหน่งหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ระหว่าง 100 เมตรจากถนนนะคะ ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ